ถ้าเป็นเกิดขึ้นกับตัวเองเนาะก็จะเป็นในประเด็นของเรื่องการทำงานก็คือตอนนี้จะเป็น ทำงานเกี่ยวกับภาคีการทำงานในชุมชนเนาะก็ที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นปัญหาในการทำงานในเรื่องนี้ก็คือว่า พอเราเข้าไปทำงานกับคนในชุมชน ในประเด็นเรื่องการสื่อสารเรื่องเอดส์เรื่องเพศ แต่แนวคิดของคนในชุมชนยังมองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องของเซ็กอย่างเดียว แล้ว ที่ผ่านมาเรามีแผนการทำงานว่าจะลงสื่อสารให้กับเด็กในโรงเรียนแล้วก็ในวัดแล้วก็พอมาประชุมกับคณะทำงานบอกว่า ถ้าคุยถึงเรื่องเพศเนี่ยไม่น่าจะเอาไปทำกับเด็กในวัดยังมองว่า เป็นเรื่องเซ็กไม่ควรจะเอาไปทำไม่ควรจะไปพูดไม่เหมาะสมเนื่องจาก แนวคิดเรื่องประเพณีวัฒนธรรมยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้ก็เป็นปัญหาก็คือว่าถ้าเป็นในวัดเนี่ยเรายังเข้าถึงตัวเด็กไม่ได้ แล้วก็ อย่างประเด็น ที่ผ่านมาก็คือมีการประชุมคณะทำงานเด็กในชุมชนแล้วปรึกษาว่า เราจะทำงานเรื่อง อบรมให้เด็กนักเรียนทุกโรงเรียนทั้งอำเภอ ในโรงเรียนเราทำได้แต่ในวัดเนี่ยเขาไม่ให้ทำแล้วก็ ตอนนี้ เลยได้ปรับแผน ไม่ได้ทำกับเด็กแต่ให้มาทำกับผู้ปกครอง แล้วปัญหาก็คือว่าแล้วเด็กที่อยู่ในวัดเวลาสึกออกจากพระเณรมาแล้วเขาก็มาเป็นวัยรุ่น แล้วตอนช่วงที่เขาอยู่ในช่วงวัยที่ ต้องได้รับข้อมูลเนาะแต่ไม่ได้มีใครให้ข้อมูลตรงนี้ คิดว่า ต่อไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเป็นห่วงตรงนี้ ก็คืออยากให้มีการทำงานในเรื่องของ ทัศนคติเนาะสร้างทัศนคติให้กับคนในชุมชนว่าให้มองเรื่องเพศไม่ได้เรื่องเซ็กอย่างเดียวคือเรื่องเพศ ถ้าเราเรียนรู้ด้วยกันมันก็จะเป็นในเรื่องตั้งแต่เราเกิดจนถึงตายเรื่องเพศนี้จะต้องอยู่กับเราไปตลอด ส่วนใหญ่แล้วคนในชุมชนก็จะมองเรื่องพอเราพูดถึงเพศก็จะนึกถึงแค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวค่ะคืออันนี้แหละคิดว่ามันเป็นปัญหาเราต้องทำงานตรงเนี้ยเพื่อสร้างความเข้าใจเนาะให้คนในชุมชนได้รู้ว่าเรื่องเพศไม่ได้แค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวค่ะ